สวัสดีสวัสดีจ้า เมนูเดิมก็คือ หน่อไม้ผัดมะเขือเทศใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นจ้า เมนูนี้ลูกชายชอบมากเลยนะคะฉันก็เลยทำไว้แล้วก็ ทานก่อนแล้วเดี๋ยวลูกชายกลับมาก็ทานเมนูนี้จ้ะ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกชายชอบมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำไว้ให้แกทานก็เลยทานด้วยจ้ะ ลูกชายฉันชอบเมนูนี้มากนะคะ อร่อย แซ่บ แล้วก็มีครอบครัวตัวเหี้ยชอบมาแบบเข้าคลิปฉันนะคะ ทั้งผัวทั้งเมียนะคะ เหี้ยทั้งผัวทั้งเมียชอบเข้าคลิปฉันนะคะ ครอบครัวตัวเหี้ย ครอบครัวปัญญาอ่อนครอบครัวประสาท มีลูกก็เป็นใบปัญญาอ่อนหมด สมควร กรรมตามสนอง บาปเยอะ เหี้ยเกิน ฉันจะเรียกครอบครัวตัวเหี้ย แล้วจะเรียกพวกมันสองผัวเมียว่าผีเน่ากับลงผุ แล้วจะเรียกลูกมันว่าใบปัญญาอ่อน กรรมตามสนองยังไม่รู้ตัว บ้านเนาะ หลังเล็กนิดเดียวที่เล็กนิดเดียวสกปรกซกมกโสโครกมาก ขี้เกียจ ไม่เก็บไม่กวาดไม่ทำงาน อยู่อย่างนั้นน่ะ สกปรกซกมกโสโครกมาก ไม่ทำเหี้ยอะไรวันๆเครื่องซักผ้าก็ของคนอื่น งานบ้านงานจองอะไรก็ไม่ทำวันๆเปิดเครื่องซักผ้าแงดแงดแงดรบกวนชาวบ้านชาวช่อง ผีเน่ากับลงผุ ไม่ทำอะไรเลยนอกจากหมุนเครื่องซักผ้าหมุนเครื่องซักผ้าเพราะอะไรเพราะเครื่องซักผ้าของคนอื่นและอยากจะใช้โชว์คนอื่นเขาก็เลยวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะงานบ้านอะสกปรกซกมกโสโครกวันๆเปิดเครื่องซักผ้าแงดแงดทั้งวันทั้งคืน ตั้งใจรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาไง ผีเน่ากับลงผุ จน ไม่มีกินไม่มีใช้ ขี้เกียจบ้านสกปรกรก ที่ก็นิดเดียวหลังก็นิดเดียว แต่โคตรอวด อวดชิบหายเลย ว่าจะไม่บ่นแล้วนะ เหี้ยไม่เลิกทั้งผัวทั้งเมีย ขี้เกียจทั้งผัวทั้งเมีย บ้านนี่สกปรกเหม็น รกรุงรัง บ้านเล็กเท่าดวงหนู ผัวก็ขี้เกียจ เมียก็ขี้เกียจ ผีเน่ากับโลงผุ อุตส่าห์ว่าจะไม่พูดแล้วนะ มันเหี้ยมากทั้งผัวทั้งเมียวันเนี้ย กวนประสาทชิบหาย ฉันเรียกครอบครัวตัวเหี้ยแล้วก็ผีเน่ากับโลงผุ ส้นตีนอะ ทั้งผัวทั้งเมียหน้าส้นตีนอะ มันจะรอยังไงคะ จะรอยังไงคะ มีลูกสามคน เป็นใบ้ปัญญาอ่อนสองคน กรรมตามสนองยังไม่รู้ตัว อุตส่าห์ว่าถ่ายคลิปจะไม่บ่นแล้วนะ รำคาญตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ทั้งผัวทั้งเมียมันอะ เนี่ย อุตส่าห์ว่าจะไม่บ่นแล้วนะ อดไม่ได้ โคตรเกลียดหน้าพวกมันอะ หน้าผัวก็เหี้ยเหี้ยทุเรศทุเรศ หน้าเมียก็ทุเรศทุเรศ สวยก็ไม่สวย หล่อก็ไม่หล่อ ก็เลยเรียกผีเน่ากับโลงผุ ไม่มีอะไรดี ชีวิตก็ตกต่ำ ยากจนข้นแค้น กินยังไม่มีกิน ใช้ก็ไม่มีใช้ วันๆอยากจะแย่งแต่ของคนอื่น ขอแต่คนอื่น ไม่มีใครให้ นี่แม่อยู่นะ ยังมีที่พึ่งที่เป็นแม่นะ ถ้าดูอีก 20-30 ปีข้างหน้านะ ถ้าแม่ไม่อยู่นะ ลองคิดดูพวกมันจะทำยังไง หาใครไม่เจอ โอเค เดี๋ยวไปเล็มต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ